ว่ากันว่า พระอาจารย์ผู้เรืองเวทเคยปั้นเด็กสองตนจากขี้ผึ้งแล้วเป่ามนต์ให้มีชีวิต เพื่อให้ปกป้องเจ้าของจากภัยร้าย ตำนานรักยม ณชายฝั่งแม่น้ำโบราณ มีตำนานเล่าขานถึงรักยม วิญญาณฝาแฝดผู้ถูกสร้างจากคาถาอาคมและพลังศรัทธา ว่ากันว่า พระอาจารย์ผู้เรืองเวทเคยปั้นเด็กสองตนจากขี้ผึ้งแล้วเป่ามนต์ให้มีชีวิต เพื่อให้ปกป้องเจ้าของจากภัยร้าย ทั้งสองอยู่คู่กันเสมอ หนึ่งร่าเริงดังแสงวัน อีกหนึ่งเงียบสงบเหมือนเงาคืน แต่หากเจ้าของทำผิดธรรม รักยมจะกลายร่างเป็นเงาดำซ้อนทับ ร้องไห้ เสียงเด็กดังสะท้อนทั่วเรือน เพื่อเตือนให้รู้ว่าบุญบาปนั้นมีอยู่จริง และในคืนฝนตก ถ้าได้ยินเสียงหัวเราะคู่กันใต้ถุนบ้าน อย่าตอบรับ เพราะนั่นอาจไม่ใช่เด็ก แต่คือรักยมที่เฝ้าดูเจ้าว่ายังรักษาคำสาบานอยู่หรือไม่
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps